สวัสดีค่
สวัสดีค่
มีมี
ะสวัสดี
ะ
พอดีนะครับ
ค่ะ
อืมจักช่องไง
ทราบข่าวว่าอาจารย์มาที่นี่เห็นว่า
โอ้หลายช่องอยู่จ้ะ
มีคน
ฮะ
มาที่นี่มีโชคบ่อยไหมครับ
อืม มีมีโชคบ่อยอยู่มีโชคบ่อย ก็ ยังยังพระอาจารย์เคยบอกไหม
ครับ
ตรงที่วังวังพญานาคเนี่ยประมาณเจ็ดแสนจริงๆแล้วเจ็ดแสนก็มีสองแสนอีกนะสองแสนตรงตรงอะไรนะ ท้าวเวส
ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสได้สองแสนก่อนหน้านั้นคนร้อยเอ็ดคนเดิมเนี่ยก็ถูกกับ กับพระอาจารย์สองแสนสองแสนเท่าไหร่มันสองแสนกว่าๆ ก็ถูกอยู่แล้วก็วันก่อนเนี่ยงวดก่อน ก็มามามาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ งวดก่อนหน้านั้นได้ประมาณห้าหมื่นกว่าที่ตรงถูกสองสามใบนี่แหละมั้ง อยู่ตรงหน้าองค์ปู่ก็ได้
อืม ค่ะแสดงว่าตั้งแต่สร้างมานี่มีคนถูกเลขหลายเนาะค่ะเนาะ
อืม
มีมีมีคนถูกบ่อยอยู่
ค่ะ
บางทีก็มาแก้บนนำนำ ของเส้นไหว้มาถวายแต่ว่าแต่ว่าเราเราไม่รู้นะบางทีก็มาตอนเย็นบางทีต้องมาตอนคืนบ้างแอบแอบมากัน
ค่ะ ค่ะ อืม
หลังหลังจากที่บวง
ไว้เพราะ
บวงสรวงใหญ่เนาะ มื้อนั้นเนาะ แม่นบ่
ใช่ใช่
ค่ะ
หลังจากบวงสรวงใหญ่ ว่าหลังหลังจากบวงสรวงใหญ่เนี่ยเอ่อ จะมีคนที่อยู่ร้อยเอ็ดมั้งถูกสองแสน
อืม
ถูกสองแสนเป็นตัวเลขผูกข้อมือใช่ไหม
อืม
จ้ะ
ค่ะ
ครับผูกข้อมือที่ก็น่าจะน่าจะจำได้มามาเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
จำ
นะสองคนนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เออ
จำได้อยู่ครับ
ข้อแขนไอ้สามตัวตรงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะเลขอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
จำไม่ได้ มันหลายเดือนแล้วนี่
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันมันหลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้ว อ่ะตอนนี้ก็คือเราจะไปขอ ตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณโน
อาจารย์
ที่วัด ที่วัดป่าธรรมวงศารามนะครับอาจารย์
ครับตามอาจารย์ศักดิ์ไปครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตามไปดู
อันนี้
ตาม
ตัวเลขนะคะก็มา
อ่ะ
ไปนะครับ
เสี่ยงดวงนะคะจะได้โชคได้
ตาม
ถือว่าอาจารย์ครับ
ลาภกลับไปคนละ
ท้าวเวสสุวรรณ
สองแสนนะคะเจ็ดแสนก็มีนะคะทุกท่าน
ค่ะ มีคนเคยถูกนะคะสอง
เดี๋ยวมา
วัดป่าธรรมวงศา
แสนจากท้าวเว
ตามงวดวัน
รามครับ
สสุวรรณเด้อค่ะ
ที่สิบหก
ตอนนี้เราตามอาจารย์
อยู่อำเภอ
กันยายน
สมศักดิ์ไปเนาะค่ะเนาะ
สนมนะครับนี่ด้วยครับ
ไปขอตัวเลขนะคะ
ยายอาจารย์
จากท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะ
อาจารย์ศักดิ์นะครับ
อาจารย์ศักดิ์ว่าจะ
ท้าวเวส
ท้าวเว
เนี่ยใครใคร
ได้ตัวไหนเนาะ
สสุวรรณค่ะ
อันนี้ที่เห็นที่เห็นเขาเขาผูกเขาจะมีผ้าสามสีผูกไว้อยู่
นี่ก็มาอยู่ที่หน้าปู่ท้าวเวส
ถ้าใครมาเนี่ยก็ ไม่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 ต้องเช่านะไปขอฟรี
อืม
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 ผ้าใช่ไหมคะ
แล้วแต่ใช่ทั้งผ้าทั้งดอกกุลุงกุหลาบเพราะว่าเดิมทีเนี่ยถ้าท้าวเวสเนี่ยจะถวายดอกกุหลาบใช่ไหมล่ะแล้วก็น้ำดงน้ำแดงวันนี้ค่อนข้างที่จะหมด
ค่ะ
ก็ที่ใครที่มาก็ต้องผูกไว้
ค่ะ
ใครแบบว่าถ้าใครเจ็บที่ขาเขาก็ไปผูกที่ขาความเชื่อของเขาให้มันหาย
อืม
ผูกที่เอวก็
ค่ะ
ถ้าใครปวดหัวคงขึ้นมาไม่ไม่ขึ้นไปผูกนะ
ค่ะ
ค่ะ
อธิษฐานเอานะไม่ได้ปีนขึ้นไปว่าผูกปวดหัวที่ไปผูกหัวนะไม่ใช่นะเออแล้วปวดหัวก็อธิษฐานจิตเอาว่าเออให้ข้าพเจ้านี่ปวดหัวในเรื่องของเรื่องของเอ่อศีรษะเรื่องอะไรก็
ค่ะ
ค่ะ
ผูกให้หาย ความเชื่อความเชื่ออ่ะวันนี้เดี๋ยวมาขอตัวเลขกัน
มีคาถาด้วยไหมคะนี่
มีคาถาครับ
โอ้ มีคาถา อ๋อ
คาถาก็มีนะครับ
ให้อาจารย์พานำกล่าวไว้
เอาให้อาจารย์เลยครับผมไม่ถนัดอะไรครับ
ไม่ไม่
ขอสองล้านนะครับเอาเ
ขอสองล้าน
ขอสองล้าน
ขาถูกสองแสนงวดนี้ขอสองล้าน
เอองวดงวดก่อนผมไม่แน่ใจว่าคนที่ไหนผมผมลืมถาม เพราะว่าตอนที่ตอนที่พระอาจารย์พระอาจารย์ทราบข่าวเขาก็มาที่นี่เขาก็ถูกสองแสนเขา จัดการให้
ครับ
จัดการให้ทีนี้เราก็ได้แค่มองเขาเนาะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เขาได้สองแสนเราต้องสองล้านเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงไหมเออใครอยากได้สองล้านเดี๋ยวจะตามเอาตัวเอาตัวเลขกัน
จริงค่ะ
ตัวนี้กันครับ
ค่ะ
อาจารย์ศักดิ์กำลังคอครับ
ไม่ต้องจุดธูปนะขออธิษฐานเอาเลย
ค่ะขอเอาก่อน
จริงๆแล้วอยากจะให้อ่ะเอาเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาเลย เอาเลยครับเอา
จ้ะ
เอาเลย
เสียงดังฟังชัดเลยครับ
เอาทีละตัว
ทีละตัวก็ได้ครับ เตรียมจดนะครับทีละตัวนะครับ
สาธุ
ฟ้าแดงจึ่งครึ่งเลย
เดี๋ยวยังคืนเลยตัวแรกนะครับ
อืม
เห็นหน้าไหม
แดงจึ่งครึ่ง
ท้าวเวสสุวรรณ
ตัวแรก
เลขตัวไหนเอ๊ะวัน ตอนตอนแรกเราไป
หนูเห็นเป็น
ฮะไม่ใช่ว่าเราเราได้ได้ตัวไหนบ้าง
เมื่อกี้นี้
ห้าสอง
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อตอน
ห้าสองกับเจ็ดศูนย์
ไปวังวัง
เจ็ดศูนย์
ศูนย์
พญานาค
ศูนย์นะครับ
ห้าสองกับเจ็ดศูนย์ศูนย์
ห้าสอง
เจ็ดศูนย์ศูนย์
ห้าสองกับเจ็ดศูนย์ศูนย์
ค่ะ
อันนี้เห็นเป็นเลขสองหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ห้าสอง
แดงจึ่งครึ่ง
เหรอ แดงจึงครึ่ง
แม่นค่ะ
บ้าต้องมีหาบอ
ห้าสองสอง
อ่าเราลุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า
ครับ
เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้น
ลุ้นกันพร้อมกัน
ลุ้น ๆ
ลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น แป๊บแป๊บ
อื
ว้าว
เฮ้ย
เลข
ห้าอี
ม
ห้า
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 ห้ามาใช่ไหมห้าสองใช่ไหม
ห้า ห้ามาแล้ว
ค่ะห้าสอง
ค่ะ
เออ
สอง สองห้า สองห้า
สองห้า
สองห้า
ค่ะ
อันนี้เลขห้านะตัวแรกนะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขห้าตัวแรกเอฟ
ตัวเลขเลขห้า
ซี พิมพ์ไปด้วยครับ
อ่ะทิ้งลงแล้วนะ
อ๋อแนม ค่ะ อุ๊ย
อืมอืม
อุ๊ย
เอาแล้ว
ปู
หิวน้ำบ่
ปูปู
ให้
หิวน้ำ
หิวน้ำ
เต็มเต็ม
หิวน้ำหิวน้ำนั่น
หิวน้ำหิวข้าว
อืม
สงสัยหิวน้ำได้เนี่ย
เพิ่นบอกว่างวดหน้าจะถูกซื้อน้ำมานี่เด้หรือเปล่า
โอ้ยต้องเอาน้ำมาถวาย
อืม น้ำแดงกับน้ำ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่า
กลับเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวผมไปไปซื้อน้ำมาถวายท่าน
มาถวายท่านน้ำ
ค่ะ
โอเค
น้ำเปล่ากับน้ำแดง
ได้ได้ได้น้ำเปล่าน้ำแดง
ค่ะ
ค่ะ
หิวน้ำเปล่าน้ำแดงสาธุเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อนขอก่อน
สาธุ ขอก่อน
ขอให้ เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวไป
ค่ะ
ค่ะ
ถวายแท้ เมื่อกี้หิวน้ำเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
สองบ่ล่ะ เอฟซี สองบ่ล่ะ
อืม
อย่างอย่างนั้นเลย
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้น
เห็นนั้น
ลุ้นๆครับ
เลขยังนี่
เฮ้ย
อู
เฮ้ย
้
นี่
เลขหยังเกาะ
เลขอะไร
เลข
เก้าป่ะ
เก้าว่ะ
เก้าไหม
เลขเก้าเหรอ
เก้า
เก้าเนาะ
เก้า
จ้ะหันมาพี่นะจ้ะ
อ่ะ
โอ
สอง
เ
้
เก้า
ก้า
เลขเก้า
ห้าเก้า
อืมห้า <laughs>
โอ้ห้าเก้าเนาะ ห้าเก้า
โอ้ห้า
ห้าเก้า
ไม่ใช่สอง
เก้า
ค่ะ
ห้าเก้านะครับเมื่อกี้เลขห้าเนาะ
แค่
อ่าห้าเก้า
ห้าเก้าอ่ะ
ห้าเก้า
ตัวเลขห้า
เราจะเอาสองตัวนี้หรือว่าจะเอาสามตัว
ห้าเก้า
สามตัวอีก
ด้วย
เอาสามตัว
สามตัวอีกครับ
เอาสามตัว
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับ
อันนี้คือไม่ได้โลภนะคะ ก็ขอให้เอฟซี
ไม่ได้โลภ
เอาตามตำราเลยครับ ก็มีเลข
<laughs> เอาเอาสามตัวใช่ไหมเนี่ยสามสาม
ค่ะสามตัว
สามตัว
ค่ะสามตัว
อ๋อเออสามตัว เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำถวายท่าน
ค่ะ
โอเคมีตัวไหนบ้างวันนี้วันนี้เราได้น่าจะได้ตัว
เอฟ ซี ลุ้นๆกันครับตัวที่สามครับเลขสามตัวมาแล้วตัวเลขตัวแรก
หืม
อืมหก
เอ้า
หก
หก
หกมาแล้วนะครับหก
ห้า
แล้ว
ห้าเก้าหก
เก้าหก
ห้าเก้าหก
เอาหกเลยติหรือว่ายังไงเอาห้าเก้าหกเลยหรือว่ายังไง
ห้าเก้าหกก็
หรือจะเอาห้าห้าเก้าสองตัวเนี่ยเอาหกแล้วก็เป็นสามตัว
เดี๋ยว
อืม
เอาสองตัวเอาสามตัว
เอาหก เอาอันนี้สามตัวครับ
จ้ะ
อ่าเลขสามตัวนะอันนี้
หกหก
สามตัว
หกแล้วนะ
มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ห้าเก้าหก
นะคะเอฟ
ห้าเก้านะคะสองตัวเนาะ
ซี
สองตัว
ห้า
สาม
ห้าเก้า
เก้าสองตัว
ตัวเมื่อกี้ก็
ห้าเก้า
อันนี้
เป็นหก
สองตัว อันนี้
หกมาแล้วครับ
อันนี้จะมีมีตัวไหนอีกง้อเนี่ย
เฮ้ย
ห้า
หกห้า
ห้า
ห้า
ห้าเหรอ
แล้ว
หก
ห้า
ห้าอีก
ห้า
เอ้า
หกห้า
เอ้า
มาจากไหนครับเนี่ยหกห้าคนลุกเลย
เฮ้ย มันก็ตัวเดียวกันนี่
ค่ะ
ตัวเดียวกัน
เนาะ
ตัวเดียวกันกับตัวเลข
กับตัวแรกอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยขนลุกเว้ย
คนลุกเลย
ขนลุกเสีย
<chuckles>
ขนลุก
ห้านะคะ
หกห้าอู้
ห้าเก้ากับห้าเก้ากับห้าเก้าอันนี้มันหกห้า
ห้าเก้า ค่ะ
หกห้า
ค่ะ
เอออีกตัวหนึ่ง
ตัวเดียวกันเลย
อีกตัวหนึ่งนะ
ตัวนี้ครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายนะครับตัวไหนเนาะ
ตัวไหนนะสิมาแล้ว
ผมยังไม่ได้ดูเลยนะดู
โอ
อู้แป๊บแป๊บ
พร้อมกัน
้
แป๊บแป๊บแป๊บ
กลับหัวไหมนะ
เอ้า
เจ็ดกลับหัว
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดกับหัว
เจ็ดกลับหัว
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อเจ็ด
เจ็ด
ห้า
ไอ้หก
หกห้า
หกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เจ็ด
หกห้าเจ็ด
สามตัวหกห้าเจ็ด
สามตัว
สาม
หก
หกห้า
ตัวหก
ห้าเจ็ด
เจ็ด
ห้าเจ็ด
สองตัวห้าเก้า
สองตัวห้า
ห้า
ห้า
เก้า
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 ค่ะ
อ่านี่
โอ้โห
สองตัวห้าเก้าสามตัวหกห้าเจ็ด
ค่ะ
เลขดัง
ครับงวดประจำวันที่สิบหก
หกห้าเจ็ด
สิบหก
กันยายน
กันยา
เก้าห้าเจ็ดก็ได้ด้วยเนาะ
กันยายนนะครับ
หกเจ็ด
ใช่
กลับหัวกลับหางเอา
กลับกลับเอาก็ได้
ค่ะ
อ่าตัวแรกมันห้าเก้าเอ้ย
จ้ะ
ค่ะ
ห้าหกห้าเก้า
ค่ะ
ห้าหกอืมตัวนี้ก็หกเจ็ดเท่าไหร่นะ
หกห้าเจ็ด
หก
หกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้ดีกว่ามันจะได้
โอเคตามนี้ บอก
เดี๋ยวลืม
ขอบคุณ
เดี๋ยวกัน
อย่า
ค่ะ
ลืม
ลืมอีก
เดี๋ยว เอฟ ซี จะสับสนว่าตัวไหนกันแน่เนาะ
<laughs>
มา
สรุปให้ให้เอฟ
ค่ะเดี๋ยวเขียนให้นะทุกท่านที่หยิบ
ซีเนี่ย
อ่ะค่ะ
ได้เมื่อกี้นะคะ
นี่เนาะค่ะตัวเลขที่
นี่นะครับ
เลขที่ได้
จับปิงปองได้เมื่อกี้ค่ะ
สองตัวห้าเก้า
สองตัวคือห้าเก้า
ค่ะ
สามตัว
สามตัวคือหก
ห้าเก้า
ห้าเจ็ด
อืม หกห้าเจ็ด
อ่าไปเสี่ยงโชคนะ
อืม
หรือว่าเก้าห้าเจ็ดก็ได้เนาะค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ
ความเชื่อส่วนบุคคล
ได้ได้ได้ ก็คือห้าหกก็ได้ตรงนี้
อืม
อันนี้คือเก้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
เก้าห้าเจ็ดก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
หรือใครชอบแบบห้าอยู่ตำแหน่งหลักร้อยก็ได้
ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
ลอง
ส่วนใหญ่มันมันมันมักจะมาห้ามาอยู่ในตำแหน่งหลักร้อย
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนก็อาจจะชอบนะห้าหกเจ็ดห้าเก้าเจ็ดอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ห้าเก้าเจ็ดสวยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อาจารย์ศักดิ์ชอบตัวไหนที่สุดในตัวนี้อะในใจเพราะอาจารย์อาจารย์ศักดิ์ท่านก็
ใช่ไหม ผมชอบตัวนี้แล้วเนี่ย
ชอบ ตัวเก้านะ
อืม
เก้า
ตัวเก้า
เก้าคู่กันไหน
ห้าเก้า
ห้าเก้านี่แหละ
ตัวเดียวนี่แหละห้าเก้าเลยนะ
ห้าเก้าเก้าห้า
แมน เนี่ยไง
โอ้
อืม
มันเหมือนกันไงเนี่ย
เหมือนกันเลยตัวนี้
ค่ะ
เออห้าเก้าตัวนี้เนี่ย
กลับหัวเอาก็ได้
กลับหัวเอาเนี่ย
อืม
ถ้าเราจะดูจริงๆก็สองตัวนี้เหมือนกันแค่เจ็ดเข้ามา
ค่ะ
แค่เจ็ดมา
ค่ะ
แค่เจ็ดเข้ามาเสริมมาเพิ่มเอาใช่ไหม
เพิ่มไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเดียวกันเลยนะสองตัวข้างหน้า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็คือมีมีเลขเจ็ดเข้ามามีเจ็ดเข้ามาเสริมนั่นเองเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
แคปแคปสิแคปแคป
แคปแคปเอาเลย
แคปนะทุกคน
แคปอะไรนะครับ อ่ะก่อนจบฝากอะไรนิดนึงอาจารย์ศักดิ์ว่ามีงานที่นี่มีอะไรบ้างครับที่วัด
จะ ก็วันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ครับจะมีบวงสรวง ซึ่งท่านพระอาจารย์เนี่ยได้ สร้างวังพญาน พญานาควังนาคา แดนถิ่นศิลป์นะครับแล้วก็ ทั้งเก้าตระกูลก็ตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยก็คิดว่าจะบวงสรวงเพราะวันวันที่สิบเจ็ดกันยายนเป็นวันพระด้วยวันลงอุโบสถด้วยแล้วก็จะมี ญาติธรรม มาถวายภัตตาหารเพลวันที่สิบเจ็ดด้วยก็เรียนเชิญครับใครว่างก็สามารถที่จะมาร่วมพิธีบวงสรวงในวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ได้ตั้งแต่เวลาแปด
ตอนตอน
แปดนาฬิกาเป็นต้นไป
อ๋อ แปดนาฬิกาเป็นต้น
เปิดต้นไป
ครับ
ไป
ก็บวงสรวงเล็กไม่ใช่ใหญ่นะเพราะว่าจะบวงสรวง
ค่ะ
วันอุโบสถนี่อีกทีหนึ่งจะบวงสรวงใหญ่
ค่ะ
ครับ
ครับถ้าใคร
บวงสรวงใหญ่วันที่เท่าใดน้อค่ะ
บวงสรวงไง
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้กำหนดครับตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้กำหนดแต่วัน วันที่ อุโบสถ เขาเรียกอะไรนะ
ลงอุโบสถอุโบสถศีลลงอุโบสถ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อฉลองอุโบสถ
วันออก ฉลองอุโบสถ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
วันนั้นแหละฝังลูกนิมิต
ฝังลูกนิมิต
เออเรียกว่าฝังลูกนิมิตวันนั้นอ่ะปีหน้าปีหน้า
อืม
ปีหน้า
ค่ะ
ปีหน้า
ครับก็ฝาก เอฟ ซี ใครว่างก็มาได้นะครับใครทุกเลขตัวนี้นะครับมาได้เลยครับนี่
ครับ อ่า มาได้นะ
ครับ
อ่ะนี่เนาะค่ะเนาะตัวเลขเมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วเด้อค่ะอ่ะผู้ใดชอบมักก็ตามเนาะค่ะเนาะจัดเนาะค่ะเนาะคือว่าท้าวเวสสุวรรณนี่นะตั้งแต่เพิ่นสร้างมาเนาะค่ะเนาะก็มีคนถูก ได้เป็นแสนเนาะค่ะเนาะสองแสนสามแสนแล้วแต่ผู้เพิ่นไปซื้อเนาะค่ะเนาะแล้วแต่เพิ่นเสี่ยงดวงได้เนาะค่ะเนาะอ่าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขตัวนี้เนาะค่ะห้าเก้าหรือว่าหกห้าเจ็ดเก้าหกเก้า เอ่อห้าเจ็ดเนาะค่ะนะชอบตัวนี้ก็ จัดเนาะค่ะชอบตัวนี้ก็จัด แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่ชอบตัวเลขตัวนี้เนาะค่ะอาจารย์สมศักดิ์เนาะค่ะเนาะมาจับให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่า นารีภักดีเฟซเนาะค่ะเนาะหรือว่า YouTube เพชรพารวยเนาะค่ะเนาะอ่ะก็ให้โชคๆมันมาๆเฮงๆปังๆนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ